สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนะครับก็จะเป็นคลิปสำหรับ การสมัครบัญชี MT4 นะครับ เพื่อนำไปใช้ รับสัญญาณ ครับก็ไป connect กับบอทนะครับ เพื่อรับสัญญาณใน MT4 เนี่ยทำไมเลือก MT4 นะเพราะมี ให้เราใช้เยอะแยะมากมาย นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไป เขียนเองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราอยากได้เทคนิคครับ เราสามารถไป ได้เลยนะครับ ซึ่ง มีให้เราใช้หยิบมาใช้ได้เลยมากมายนะครับ ก็ ไปอยาก ปรับใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ เรามาดูคลิปสมัครกันคือ ตัวผมเองนะครับ ซึ่งโบรกในประเทศไทยเนี่ยมีหลายๆโบรกนะครับ XM Xnet นะครับ SBS นะครับหลายๆโบรก นะครับ ก็คือแต่ผมใช้เนี่ยผมมี XM อยู่ก่อน ก็เข้ามาที่เว็บไซต์ xm.com ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะพบหน้าตาเว็บไซต์อย่างนี้ นะครับ ให้เรามาคลิกที่ Open an Account นะครับ ปุ่มเขียวทางด้านบนนี้นะครับ คลิกครับ ก็จะเป็น หน้านี้ให้เรากรอกข้อมูลนะครับ ในช่องนี้นะครับ ให้กรอกเป็นชื่อครับ กรอกเฉพาะช่องที่มันมีสีแดงดาวแดงนี้นะครับ กรอกเป็นชื่อนะครับสำหรับอันนี้เป็นนามสกุลนะครับ ที่เป็นประเทศนะครับ เป็นภาษาที่เราจะใช้นะครับ จะเลือกเป็นภาษาไทยก็ได้ หรือจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ก็ใส่อีเมลไปนะครับ อันนี้นะครับผมเป็นออโต้จริงๆไม่ต้องใส่นะครับผมคงจะมาใส่อยู่ช่องแรกอยู่แล้วนะครับตรงนี้ให้ใส่ตั้งแต่เลขหลังเลข0เป็นต้นไปนะครับ โอเค บอกไว้ให้เป็นตัวอย่างแต่ว่ามันจะได้หรือเปล่า นะครับ ต่อไปนะครับ ในช่องของ Trading Account Detail นะครับ ให้เลือก บริเวณนะครับ ช่องนี้จะเป็น List Box นะครับให้เลือกเป็น O เอาไทยตรงนี้เลือกเป็น Standard นะครับ เน้นย้ำนะครับ Standard นะครับอย่าไปเลือก Micro นะครับ Standard นะครับที่ใช้ได้ ติ๊ก I agree นะครับ แล้วก็ เลย แล้วก็จะมีหน้านี้ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะส่งเมล ไปที่อีเมลของเรานะครับ ให้เรา ทำการยืนยันอีเมลให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้น อาจจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับกันก่อน ทำมาล็อก จะเป็นพอเราได้เลขบัญชีมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาล็อกอิน ให้ดาวน์โหลดกันเราล็อกอินได้นะครับ พอเราได้แล้วปุ๊บเนี่ยเราสามารถล็อกอินได้เลย ส่วนที่เราใช้นะครับโปรแกรม MT4 นะครับ ก็มาเลือกที่แพลตฟอร์ม เราจะเลือก MT4 for PC ครับ พอเลือก MT4 for PC เรียบร้อยนะครับ มันจะไปสู่การติดตั้งโปรแกรม ก็ติดตั้งเหมือนโปรแกรมทั่วไป พอเราติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องกดตามขึ้นหน้านี้นะครับ ถ้าเราติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยจะขึ้นให้มีหลายๆเซิร์ฟเวอร์อย่างนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถดูรายละเอียดได้ในเมลของมันนะครับว่าเขาให้เราใช้เซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับ สมมติใช้ 43 นะครับ 43 กด next นะครับ พอ next เสร็จครับให้เรามากดที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ Exit Account นะครับ แล้วก็ใช้ login username ไปนะหลังจากนั้นนะครับ พอเราอินเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาสังเกตตัวนี้นะครับ ด้านล่างขวามุมเราจะมี status บอกนะครับ ถ้าเราล็อกอินและใช้ได้นะครับ ก็จะขึ้นเป็นความเร็วเราสามารถใช้งานได้ เรามาสังเกตตรงคู่เงินนะครับ คู่เงินด้านล่างนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันไม่มีตัว I ต่อท้ายเป็นเท่านั้นนะครับ ถ้ามีตัว M หรือตัว C ต่อท้ายจะบอทจะใช้ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ของ XM ไว้ข้างล่างนะครับ ก็คือจะไม่มีการสมัครต่อนะครับ เป็นลิงก์ไว้ให้คลิกเข้าไปเฉยๆนะครับ การสมัครต่อใดๆทั้งสิ้นขอบคุณมากครับ